ถ้าหากว่ารักใครชอบใคร อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะผู้เล่นเหรอ
ฮะ กูเล่นเหรอ
เธอมาที่นี่ได้ยังไง
<laughs> ใคร
กะแล้วเชียว ฉันคือมิตาโฟน
โอ้โห
ฉันอยู่ที่ศูนย์ควบคุมกระเช้าลอยฟ้า
เออ
เธอรู้ไหมว่า เธอกำลังมุ่งหน้าไปสู่หายนะอยู่ตอนนี้
<laughs> มิตาเนอร์ มิตาเนอร์เหรอ เออ
จริงด้วยสิ
จริงด้วย
กดปุ่มตรงขวามือ แล้วไปนั่งตรงปืนใหญ่
เออ ได้ได้ได้เลย
หอ เธอคิดว่าเธอจะผ่านไปง่ายๆหรอ
<laughs> ใช่
เธอจะต้องเคลียร์มินิเกมยิงสัตว์ประหลาดให้ได้
ได้
เตรียมตัวให้เอาล่ะ ออกเดินทางได้
ออกเดินทางได้คุณอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยฮะมิตา นี่มันมิตานครปฐมปะเนี่ย มิตาเหนือหรือมิตาสุพรรณเอาดีๆ ทุกคนเราเจอมิตาสุพรรณวะ เชียงใหม่มิตาเชียงใหม่เชียงใหม่ไม่เหนื่อยอย่างงี้เปล่า พอกสีมิตาคนที่ไหน <laughs> เออมิตาคนที่ไหนนี่อย่าเมื่อระดับเอเดลิง
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ <laughs> คุณทำได้
เธอทำได้ หนี รีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว รีบไปเร็วเข้า
<laughs> ชอบชอบอ่ะชอบอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
บายบาย
เออ ไหวปะ
เดี๋ยวก่อนนะ ผู้เล่นเหรอ เธอมาที่นี่ได้ยังไง
ฮะ นั่นใครน่ะ
โอ้ยเสียงเนอ
กะแล้วเชียว
อันนี้ง่ายๆเฮ้ยของง่ายๆจริงๆนะ
เอาล่ะ ออกเดินทางได้
ออกเดินทางได้เลยคุโดคุง <laughs> คุ คุโดคุงตอนนี้มีคดีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เอาเอจีไปไหนเหรอ
ไม่น่าเชื่อ เธอทำได้ หนี รีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว รีบไปเร็วเข้า
อุ้ย
บายบาย
บายบายนะกระเช้าคุง
นั่งกระเช้าลอยฟ้าอุ้ยตายแล้วน้องน่ารัก
เดี๋ยวก่อนนะ ผู้เล่นเหรอ
เอ้ยเพื่อนเหรอ
เธอมาที่นี่ได้ยังไง
<laughs> ทำไมน้องเนอ
ฮะนั่นใครน่ะ
ทำไมน้องเนออย่าง
กะแล้วเชียว
บาร์บีคิว
งี้
ฉันคือมิตาโฟน
พลาซ่าบอกว่าอย่าลืมคลิกขวา
ฉันอยู่ที่ศูนย์ควบคุมกระเช้าลอยฟ้า เธอรู้ไหมว่า เธอกำลังมุ่งหน้าไปสู่หายนะอยู่ตอนนี้
<laughs>
จริงเหรอ แต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันมี
แค่นี้ก็หายนะพอแล้วน้องยังจะเนอใส่อีก
กดปุ่มขวามือ แล้วไปนั่งตรงปืนใหญ่
ปืนใหญ่เหรอ
ปืนเนี่ย
หอ เธอคิดว่าเธอจะผ่านไปง่ายๆหรอ เธอจะต้องเคลียร์มินิเกมยิงสัตว์ประหลาดให้ได้ เตรียมตัวให้พร้อมละ
โอเค ทำไมน้องไม่มาช่วยเล่นด้วยกัน น้องเหน่อไม่ไหว หมดยังหมดยัง
ไม่น่าเชื่อ
ไม่เหลือเชื่อ
เธอทำได้ หนี
ฉันเกลียด
รีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว รีบไปเร็วเข้า
เออแต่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  ผมเสียงเนอร์น้องไม่ไหว
บายบาย เดี๋ยวก่อนนะ
รู้จัก
ผู้เล่นเหรอ
ทำไมต้องเหนื่อยวะ
เธอมาที่นี่ได้ยังไง
ทำไมเสียงเสียงมันเหนื่อย
นั่นใครน่ะ
กะแล้วเชียว
กะแล้วเฉียว
ฉันคือมิตาโฟน ฉันอยู่ที่ศูนย์ควบคุมกระเช้าลอยฟ้า
ฉันคือมิตาโฝน ฉันอยู่ที่สวน
เธอรู้ไหมว่า
ควบคุมกระชับลอยฟ้า
รู้ไหม
เธอ
คุณรู้
วะ
กำลังมุ่งหน้าไปสู่หายนะอยู่ตอน
ไหมวะ กำลังมุ่งหน้าไปสู่หายนะอยู่ตอนนี้
จริงเหรอแต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันมี
จริงเหรอ
จริงเหรอแต่
แต่นี่เป็นทาง
จริงด้วยสิ
นี่เป็นทางที่ฉันมี
กดปุ่มตรงขวามือ แล้วไปนั่งตรงปืนใหญ่
ปืนใหญ่เหรอ
ชอบเสียงว่ะคุณใจเหรอ
เธอคิดว่าเธอจะผ่านไปง่ายๆหรอ เธอจะต้องเคลียร์มินิเกมยิงสัตว์ประหลาดให้ได้
แม่งเหนื่อย
มีเกมหญิง
ตัวให้
ด้วย
ใจประหลาด
พร้อมละ
เตรียมตัวให้พร้อมละ
แม่งไอ้เสียงแม่งเหนื่อย
จังหวะนี้ใครไม่ขำกูขำ
มิต้า มิต้าเธอเป็นไหลอะ ทำไมอยู่ดีๆเธอเหนื่อยอะ มิต้า
ทำไมแค่เหนื่อยอ่ะมิตะ มิตะเป็นคนบ้านไหนเนี่ย
ไม่ อันนี้ต้องเอาไปตัดลง shorts แล้วไหม
เอาล่ะ ออกเดินทางได้
มิตะเป็นคนบ้านไหนเนี่ย เราเอาเดินทางได้ อืม
มิต้าเธอเหนื่อยไหมอะเป็นคนบ้านไหนนี่
อืมยิงหัว
มามากินข้าวด้วยกันก่อนมา
อืมมิตะเป็นคนบ้านไหน
มากินข้าวกันก่อนมา
อืม
มาเร็ว
ไม่น่าเชื่อ
ไม่หนา
ไม่น่าเชื่อ
เธอทำได้
เชื่อ คุณทำได้
คุณทำได้
รีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
ในรีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
รีบไปเร็วเข้า
รีบไปเดี๋ยวเขาดูดิแม่งเหนื่อยโอ๊ตมึงต้องเอาไปตัด
รีบไปเหลียวเขา
shorts จริงๆนะไอ้
บายบาย
บาย
มึงต้องตัด
เหนือใจกูอีก
shorts นะโอ๊ตแม่งโคตร
โอเคป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ผู้เล่นเหรอ เธอมาที่นี่ได้ยังไง
แล้วทำไมเนอ
กะแล้วเชียว
นั่นมีใครอ่ะ
ฉันคือมิตาโฟน ฉันอยู่ที่ศูนย์ควบคุมกระเช้าลอยฟ้า เธอรู้ไหมว่า เธอกำลังมุ่งหน้าไปสู่หายนะอยู่ตอนนี้
แล้วทำไมมินตะเหนอจริงเหรอแต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันมี
จริงด้วยสิ กดปุ่มตรงขวามือ แล้วไปนั่งตรงปืนใหญ่
ปืนใหญ่เหรอ
หอ เธอคิดว่าเธอจะผ่านไปง่ายๆหรอ เธอจะต้องเคลียร์มินิเกมยิงสัตว์ประหลาดให้ได้ เตรียมตัวให้พร้อมละ
และทำไมมิตะเหนอ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่หนาเชื้อ
เธอทำได้ หนี รีบออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
มัน
รีบไปเร็วเข้า
มันสรุปมันเหนอหรือว่ามันเป็นสำเนียง My Mate Nate นะ นี่เป็นสำเนียง My Mate Nate